โอ้โหตะลิดงานนี้แพรวพราวใหญ่แล้วนะคะ วาดขาทีเนี่ยแม่แม่ใจสั่น งาน bst Hyde Park เมื่อคืนนี้ บอกเลยนะคะว่าจัดได้ดีมากๆ เวทีคืออลังการเวอร์ค่ะ สาวๆ blackpink ก็คือจัดเต็มกันทุกคน พี่จีซูกับน้องลิซ่านะมาในชุดแดง คนพี่ค่ะก็ยังทรงเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าคนน้องนี่สิคะแซ่บเวอร์ มีการเปลี่ยนท่าเต้นเพลง Money ด้วยนะคะ เอาจริงๆก็คือน้องลิซ่าเธอเนี่ยหุ่นดีมากๆเนาะ ชุดขาวก็คือขายาวสวยค่ะ ส่วนชุดดำก็แซ่บเนาะ แต่งตัวมี character ค่ะ แบบประมาณว่าสวยเนาะ สวยเผ็ดดุอะไรแบบนี้ค่ะ งานนี้คือจัดเต็มมากๆนะ แถมยังมีการเปิดเหม่งอีกด้วยนะคะ เธอนั้นดูโตเป็นสาวขึ้นเยอะเลยค่ะ ซึ่งชุดแต่ละคนนะคะก็คือดีอะค่ะ แล้วก็แต่ละคนก็ดูมีสไตล์เป็นของตัวเอง อย่างเช่นโรเซ่ก็คือเก๋เนาะ รองเท้าบูทของเธอเนี่ยไม่เท่ากันอีกด้วยนะคะคุณผู้ชม สาวๆเลิศมากๆค่ะ เสียงกรี๊ดเนี่ยดังกระหึ่มทั้งงานเลยนะคะ แล้วก็เห็นมีนักร้องนะคะที่เป็นลูกสาวตำนานคาร์เพนเตอร์ค่ะ อย่างคุณ Sabrina Carpenter เห็นมีมาประกาศตัวนะคะในงานว่าเธอเองก็เป็น Blink ด้วยเหมือนกัน ดูสิคะคนที่มาขึ้นแสดงโชว์นะก็ยังเป็น Blink เหมือนกันกับเราด้วยนะคะแอดก็เอาบรรยากาศนะ bst Hyde Park ค่ะ เมื่อคืนที่ลอนดอนมาฝากแล้วกันค่ะ โอ้โห สนุกกันมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า